สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Senseki เช่นเดิมนะครับผม และใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะแนะนำการติดตั้งโปรแกรมที่ช่วยทำให้คุณสามารถใช้งาน File Explorer แบบหน้าตาของ Windows สิบ ใน Windows สิบเอ็ด ได้ครับผม โอเค ไปดูกันก่อนเลยว่ามันคืออะไร ตัวนี้ครับผม นี่คือหน้าตาของ File Explorer นะครับ หรือหน้าต่างที่เราใช้ที่เราใช้เข้าได้ดีได้ C หรือเข้าตามงานของเราตามปกตินั่นแหละครับผม ซึ่ง Windows สิบเอ็ด หน้าตาแบบนี้เลยครับ Windows สิบ หน้าตาแบบนี้ครับ มีแท็บเครื่องมือด้านบนนะครับ ถ้าใครต้องการใช้งานแท็บเครื่องมือด้านบน คลิปวิดีโอนี้จะช่วยคุณได้ครับผม แล้วก็ขอแจ้งไว้ก่อนเลยตรงนี้เลยครับว่าจะต้องปิดแอนตี้ไวรัสก่อนลงโปรแกรมนี้ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้มีความเสี่ยงนะครับผม แอนตี้ไวรัสไม่ได้เปิดให้ใช้งานใดๆทันที ประเมินความเสี่ยงนี้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุ้มต่อการเสี่ยงก็ทำตามครับ ถ้าไม่คุ้มก็ไม่จำเป็นต้องทำครับผม โอเค เราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะครับผม อย่างที่ผมบอกว่าต้องปิดแอนตี้ไวรัสก่อนติดตั้งโปรแกรมนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปปิดแอนตี้ไวรัส แอนตี้ไวรัสที่ผมจะปิดนะครับ ที่แสดงให้ดูจะเป็นแอนตี้ไวรัสของเครื่องนะครับผมที่ติดมาอยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งที่ลง Windows เนาะ จะมี Windows Security ติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ใช้แบรนด์อื่นนะครับผมก็ต้องหาวิธีปิดของแบรนด์นั้นเองนะครับ ให้คุณ search ที่ช่อง search นะครับผมคำว่า Windows แล้วก็ Security ครับผมก็จะขึ้นคำนี้ขึ้นมาเลย Security นี่ จากนั้นนะครับกดเปิดเลยครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บจะหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตที่หัวข้อโล่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเป็นเช็คถูกอยู่คือยังเปิดอยู่นะ ถ้าใครเป็นกากบาทอยู่แล้วแปลว่ามันปิดอยู่ไม่ต้องทำ ถ้าเช็คดูอยู่ก็เข้าไปก่อนครับ มาเข้ามาเลื่อน scroll เมาส์ลงมานิดนึง หาคำนี้ครับผม จากนั้นนะครับจะเจอคำว่า real time ตรงนี้นะครับผมให้ติ๊กถูกหัวข้อล่างตรงนี้เป็น off ครับ เพียงเท่านี้นะครับผม แอนตี้ไวรัสในเครื่องเพื่อนๆก็จะทำการปิดเป็นการชั่วคราวนะครับมากดเปิดตรงนี้คืนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีหน้า pop up เด้งของผมแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับคลิกที่กากบาทนะครับห้ามคลิกโดนตรงอื่นนะ ให้คลิกที่กากบาท เพราะถ้าเกิดคลิกโดนตรงอื่นนะครับผมเคยลองแล้วมันดันเปิด auto ให้ด้วยแอบผมอย่างชอบ ปิดเสร็จกดโดนปุ๊บเปิดคืน อ่ะโอเค เมื่อปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้สังเกตดูอีกทีนึงเปิดขึ้นมาดูทีนึงก็ได้ว่ามันปิดจริงเปล่า <laughs> เผื่อเมื่อกี้คลิกไปโดนที่อื่น โอเค เมื่อเราปิดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ลงไปที่ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเจอคำว่าลิงก์สำหรับเข้าสู่การดาวน์โหลดอยู่ให้ Copy ลิงก์นี้มานะครับผม Copy เฉพาะ part นี้นะ ตัวหนังสือข้างบนไม่ต้อง copy คลิกขวาครับ เลือก Copy ตามปกตินี้เลยครับ จากนั้นนะครับไปที่เบราว์เซอร์เพื่อนๆนะครับ สะดวกอันไหนใช้อันนั้นเลยครับผม เบราว์เซอร์คือช่องทางการเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งผมสะดวกที่ตอนนี้เป็น Microsoft Edge นะครับผม ให้สังเกต ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ จะเห็นเหมือนเหมือนกันนะครับ แถบยาวแบบนี้ ลบของเก่าออกทั้งหมดครับผม คลิกขวาและกดวางครับผม มันจะมีวาง and go ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องกด enter พอ and go ปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้าเว็บเลยแบบนี้นะครับผมซึ่งคนที่ทำ patch วิดีโออ่าทำ patch ตัวโปรแกรมนี้ทิ้งไว้นะครับ ก็เป็นพี่คนนี้นะครับนะขออนุญาตไม่อ่านนะ ลองเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าคลิกตรงนั้นปุ๊บ เพื่อนๆจะเข้าไปสู่ว่าเขาอะมี patch อะไรที่เขาทำไว้บ้างนะครับ ผมมีโปรแกรมไหนที่เขาทำแล้วพัฒนาอยู่นะครับ ลองไปใช้งานหรือลองไปตามเขาได้นะครับ โอเค วิธีการดาวน์โหลดลงมานี่ สังเกตที่ฝั่งขวาตรงนี้ครับผมอ่าแล้วกดได้เลยครับคำว่า last เนี่ยแหละครับผมพอกดเข้ามาก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมปึ๊บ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 นี่ หาคำว่า อี พี Setup ครับผม จะมีอยู่สองไฟล์นะครับ มีของ เอ อาร์ เอ็ม แล้วก็ตัว Setup Setup นี่คือตัวธรรมดาครับผม Windows ที่ใช้ ซี พี ยู Intel เอ เอ็ม ดี ตามปกติ ส่วน เอ อาร์ เอ็ม ก็ ซี พี ยู ที่เป็นตัวแปลกๆ อย่างเช่น Snapdragon นะครับ แต่ว่าก็จะเพิ่งมีเนาะ โอเค สรุปพูดง่ายๆเราโหลดตัวบนนี่แหละ เพราะส่วนมากเราคงใช้อันนี้กัน ยกเว้นคนที่ลองใช้พวก ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แล้ว จากนั้นนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ จะกดเปิดจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เหมือนคลิปวิดีโอของผม หรือจะเข้าเองก็ได้ ถ้าเข้าเองก็คือให้ไปที่ พี ซี ของเพื่อนๆนะครับผม เปิดขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ซ้ายมือจะมี pin มาอยู่แล้วนะครับ ตาม default ของ Explorer เลย ให้กดไปที่ดาวน์โหลดครับ ก็จะเจอไฟล์แบบนี้อยู่นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เพียงแค่ดับเบิลคลิกครับ เท่านี้เลย จากนั้นเครื่องก็จะดับหน้าจอไปสักครู่นะครับผม เดี๋ยวก็กลับขึ้นมา มันเป็นเหมือนการกระพริบของ Explorer ครับผม รอสักครู่นะครับผม ถ้ามีที่ไวรัสเด้งมาแบบนี้เหมือนกันกรุณากดกากบาทนะครับ ห้ามกดโดนตรงอื่น เพราะถ้าเกิดกดโดนตรงอื่นมันจะเปิดให้ auto อีกเหมือนกันครับผม โอเคครับผม เมื่อกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ รอสักครู่จะมีการกระพริบกระพริบอย่างนี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาติดตั้งนะครับ ประเด็นเลย เขาไม่มีหน้าแจ้งเตือนการดาวน์โหลดอะไรพวกนี้ครับผมถ้าเด้งต่อแบบนี้ก็กดปิดไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเด้งกี่ครั้งนะ แต่ละเครื่องเด้งไม่เหมือนกัน บางเครื่องเด้งครั้งเดียวก็จบเลย บางเครื่องก็เด้งสองสามครั้งเหมือนที่เห็นที่หน้าคลิปวิดีโอผม โอเค ถ้านิ่งๆแบบนี้ไปแล้วนะครับผม เราคลิกขวา refresh ได้แล้วนะครับ ก็ให้ลองดูว่ามีโปรแกรมได้ยัง ก็คือถ้าตัวโปรแกรมเนี่ยเราลงเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขวาตรงที่ว่างๆครับผมแบบนี้ ตรง taskbar taskbar ด้านล่างนะ คลิกขวาปุ๊บจะเจอคำว่า property ครับผม ซึ่งปกติจะไม่มีนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่ได้ลงคลิกขวาเราจะมีคำศัพท์มันมีอย่างอื่นทั้งหมดเราจะเว้นคำนี้นะครับ ถ้าใครมีแล้วคือลงเสร็จสิ้นแล้วครับ ก็กดเปิดมาได้เลย เมื่อกดเปิดมาปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้าการตั้งค่าแบบนี้เลยครับผม ตอนนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อน Explorer เอา Explorer ของผมว่าเป็น Win สิบ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าผมตั้งค่าเป็น Win สิบ ไว้ก่อนที่ผมจะลบมันออก ผมลงไปแล้วรอบหนึ่ง แต่สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับผม เราจะตั้งค่านะครับ ให้มาหาคำว่า File Explorer ครับ จากนั้นตรงนี้ครับ Use Classic ตรงนี้นะครับหาคำว่า Use Classic เนี่ยแหละ มันจะพอเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ มันเขาไม่ได้ทำ ยู ไอ มาให้กดง่ายๆ ถ้าเมาส์มาคลิกเราจะเลือกได้ว่าเราอยากให้ตัวของ Explorer ของเราน่ะหน้าตาแบบไหนนะครับ Windows สิบเอ็ด ตามหน้าตาปกติเลย หรือจะ Windows สิบ หรือจะ Windows เจ็ด ก็ได้นะที่จริง Windows เจ็ด Windows สิบ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันในรูปลักษณ์ของความคลีนนะ ถ้าอยากได้ Windows สิบ ก็คลิก Windows สิบ เลยครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กด Refresh ตรงนี้นะครับ จะมี Restart Explorer นะครับผม พอกดไปปุ๊บ หน้าจอจะกระพริบดำๆแบบนี้แป๊บหนึ่งไม่ต้องตกใจ พอกลับมาปุ๊บ ก็ลองเปิด อ่า Explorer ของเราดูเลยครับผม Explorer แล้วก็ ดี พี ซี นั่นแหละ ก็จะได้หน้าตาของ Windows สิบ แบบนี้ครับผม แล้ว Antivirus นะครับผม ตอนนี้คุณสามารถกลับเปิดคืนได้แล้วนะ ถ้าลงเสร็จแล้วอ่ะ ไม่มีปัญหาอะไร เราเปิด Antivirus กลับคืนได้เลยครับ turn on ได้เลยไม่มีปัญหาอะไร เมื่อเรา on Antivirus เรากลับมาคืนแล้ว ก็สามารถใช้ได้ปกติ ซึ่งตัวโปรแกรมสามารถเข้าแล้วออกทั้งๆที่เปิด Antivirus อยู่ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ จะมีปัญหาอีกแค่ครั้งเดียวก็คือ ตอนที่เราจะลบการติดตั้งของตัวโปรแกรมนี้ออกครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมใช้เป็น Windows สิบ อยู่เนาะ อ่ะ ลองกลับมาเป็น Windows สิบเอ็ด Restart นิดนึง อ่ะ เมื่อ Restart เสร็จแล้วปุ๊บ เห็นไหมหน้าไฟล์ Explorer ผมก็จะกลับมาเป็น Windows สิบเอ็ด ตามปกติครับผม เราสามารถเปลี่ยนเล่นได้เลยนะครับ มีสาม อ่า เขาเรียกสาม สามไฟล์ให้เลือกนะครับผม Windows สิบเอ็ด Windows สิบ และ Windows เจ็ด ครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแนะนำการถอนการติดตั้ง ซึ่งการถอนการติดตั้งไม่ต่างจากโปรแกรมปกติแล้วครับ ถอนง่ายมากนะครับ แต่มีอีกเงื่อนไขครับ ก็คือตัวโปรแกรมอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราไปยุ่ง อ่า ถ้าเราต้องการให้เข้าไปติดตั้งก็ต้องเปลี่ยนแอนตี้ไวรัส ตอนถอนการติดตั้งก็ต้องเปลี่ยนแอนตี้ไวรัสเช่นกันครับ ไม่งั้นมันจะ error ครับผม อันดับแรกปิดแอนตี้ไวรัสเหมือนเดิมครับผม ซึ่งผมก็แนะนำเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวแอนตี้ไวรัสของ Windows นะครับผม ส่วนใครที่ใช้แบรนด์อื่น ก็ต้องหาวิธีปิดของเพื่อนๆเองนะครับ เข้าไปได้เลยครับผม เข้าที่หัวข้อนี้เหมือนเดิมนะครับ เข้าที่หัวข้อนี้ครับผม จากนั้นนะครับ กดตรงนี้เป็น off ครับ โอเค แล้วพับลง เพียงเท่านี้แอนตี้ไวรัสของเพื่อนๆก็ถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการถอนการถอดถอนการติดตั้งนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ Start นะครับผม จากนั้นถ้ามีคำว่า setting อยู่ตรงนี้เลยจะดีมากครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะก็พิมพ์คำว่า setting เองก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวช่อง search ก็ได้ มันจะจริงมาที่เดียวกัน มาเข้ามาที่ setting ก็จะเข้าสู่หน้า default แบบนี้นะครับผม Windows สิบเอ็ด เนาะ ให้เลื่อนลงมาหาคำ เอ้ย ไม่ต้องเลื่อน ดูซ้ายมือได้เลย หาคำว่าแอปครับ กดเป็นหนึ่งครั้ง จากนั้นกดคำว่า install app ครับ ตรงนี้ พอกดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอหน้าตาแอปอยู่ข้างในตรงนี้นะครับผม เลื่อนหาคำว่า File Explorer Patcher นะครับผม ตรงนี้ให้กดขีดจุดๆขวามือนะครับผม กดปุ๊บ จะเจอคำว่า uninstall อยู่ครับ ก็กดไปได้เลย จากนั้นกด uninstall อีกทีครับ จากนั้นก็จะมีป๊อปเด้งขึ้นมาให้กด yes ครับผม จากนั้นหน้าต่างก็จะพริบแป๊บๆนะครับ โอเค ถ้าขึ้นป๊อปอัพแบบนี้เราถอนการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อหน้าจอกลับขึ้นมาติ้งเหมือนเดิมปุ๊บ โอเค รอสักครู่ นี่ผมใช้เอฟเฟกต์เยอะนะเนี่ย กดปุ๊บกดปุ๊บเขาว่าเป็นนี้ไปเลยก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีการเปลี่ยนหน้าตาของ ยู ไอ เนาะ โอเค เมื่อเราลบเสร็จหมดแล้วนะครับ ตัว File Explorer จะกลับมาใช้ของ Windows สิบเอ็ด โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าเราจะไม่ได้เลือกคืนก็ตามที ถ้าเราเลือก Windows สิบ ทิ้งไว้แต่เราลบตัวโปรแกรมออกมันก็จะได้กลับมาเป็น Windows สิบ อ่า Windows สิบเอ็ด ให้อยู่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีโปรแกรมนี้ทิ้งไว้ในตัวเครื่องนะครับ ถ้าต้องการที่จะใช้หน้าต่างของตัว Windows สิบ ครับผม อ่ะโอเคครับผม mission ในวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดผมค้นพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ใน channel นี้เช่นเดิมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ